เฮ้ย มันช่างสวยเหลือเกิน
ผมก็มีอยู่สองสีนี่แหละพี่กล่องพระขอดูพระพี่หน่อยดิ
ได้เลย
โอ้พี่ใส่ไว้ในกล่องนี้เหรอ
ใช่ เพราะว่าเอ่อพี่ไม่มีกล่องอย่างเงี้ย พี่ก็ดูอยู่เหมือนกันนะ แต่ไม่เห็นอันนี้มันสะดวกดีหรือมันมันเล็กอะพี่ก็ไม่รู้เก็บใส่อะไรก็เก็บใส่พวกกล่องนี้เนี่ย
อ๋อ ก็พี่มีอยู่แค่สี่ห้าองค์ใช่ไหมล่ะ
ใช่ดิ มีแค่นี้เอง อันนี้คือ สวยถูกใจจริงๆเลยกล่องกำมะหยี่เนี่ยแม่ พี่ชอบตรงเนี้ย ผ้าเป็นผ้ากำมะหยี่ โชว์ฝาหน้าเป็นกระจกแถมตรงตัวหมุดตรงนี้ก็เป็นสีทอง แถมขีบตัดทองต่างหาก ไอ้ย มันช่างสวยเหลือเกิน
เอาสักใบไหมล่ะพี่
อืม น่าสนนะ
สามชั้นห้าสิบสี่องค์นะอันเนี้ย
Wow.
โอ้อย่างนั้นพี่ก็ต้องหาภาพมาเพิ่มอีกนี่
อืมพี่ต้องซื้อพระเพิ่มแล้วเพื่อที่จะได้ซื้อกล่องไง
งั้นซื้อกล่องก่อนเดี๋ยวพระตามพี่หลัง